สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคดีของพี่แตงโมแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นะครับทุกท่านอาจจะแบบไม่ค่อยเจอผมนั่งพูดนะครับผมอาจจะน้อยใช่ไหมครับ ทีนี้มันมันมีเรื่องที่จะมาอัปเดตแล้วก็เล่าให้กับทุกท่านได้ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะเพราะว่า ประเด็นใหม่ๆมันก็ ยังไม่เกิด นะครับก็ต้องรอ นะเราก็ติดตามกันมานานนะครับทุกท่านเราก็จะได้เห็นได้ว่าช่วงนี้มันมันเงียบมากๆเหมือนกระแสมัน มันจะหายไป <laughs> ถูกไหมอ่าถ้าเราแบบสังเกตดูนะเพราะว่าการนำเสนอของสื่อต่างๆมันมันก็ไม่ค่อยมี อืม แล้วก็ทางทีมงานนะครับผมทีมงานบ้านพระอาทิตย์เองก็ ก็มีงานอื่นเข้ามานะครับ หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแล้วความคืบหน้ามัน เป็นไปยังไงเป็นมายังไงนะครับแล้วก็มีเรื่องของทนายเดชาที่ออกมาพูดนะครับผมหลายคนก็แบบใจแบบ ไม่ค่อยดีละนะครับผมสรุปแล้วคดีของพี่แตงโมนี่จะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่ามันจะเป็นยังไง จะเอาผิด คนนั้นคนนี้ได้ไหมอะไรยังไงนะครับวันนี้ผมจะมา อัปเดตให้ฟัง นะครับก็ผมได้มีการประมวลข้อมูลจากที่ผมได้รับมานี่แหละนะทุกท่านเบื้องต้นนะครับผมไปที่ ดี เอส ไอ ก่อน ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยนะเขาก็ได้รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับในคดีของพี่แตงโมนี่ก็ เยอะพอสมควรแต่ถามว่ามากเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียด นะครับ ส่วนเรื่องของการลงเรือ เรื่องของการลงเรือเนี่ยนะ ตอนแรกเราฟังดูเราก็เข้าใจว่าการลงเรือเนี่ยจะเร็วๆนี้เพราะว่าเห็นทาง ดี เอส ไอ เนี่ยแถลงเองเลยพี่ยักษ์ นะพี่ยักษ์ ดี เอส ไอ เนี่ยก็แถลงวันนั้นก็บอกว่าเหมือนจะเร็วๆนี้เหมือนจะแบบต้นเดือนพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยหรือเดือนพฤษภาใช่ปะ เราก็เข้าใจว่ามันน่าจะ ไม่นาน ที่ทราบนะครับผมคาดว่าน่าจะหลังวันที่ยี่สิบสามพฤษภา นะครับอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือเปล่า อืม เราก็ได้แต่รอ นะครับ ทีนี้ในส่วนของเอกสารหลักฐานผลตรวจหรืออะไรกันต่างๆเนี่ยนะครับผมทางนี้ได้มีการขอกับทางเจ้าหน้าที่ไป นะครับทางตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ้างว่าคดีมันก็ อยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับผม ก็ยังให้ไม่ได้ ถูกต้องไหม นั่นแหละครับ เราก็เลยแบบ ต้องรอวันที่ยี่สิบสามเพื่อที่จะ ได้ เอกสารอะไรต่างๆทั้งหมดครบถ้วนก็ต้องหลังวันที่ยี่สิบสามนั่นเอง ช่วงนี้ความเคลื่อนไหวแน่นอนแหละว่าก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้มีอะไร นะครับ ทางทีมงานบ้านพระอาทิตย์นี่เราก็จะเห็นว่าเออก็ ก็ยังเงียบอยู่ถูกไหม แต่ว่าล่าสุดอาจารย์มาเทพก็ออกมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับ เพลงสุดท้ายของพี่แตงโมเนาะนะครับเงา แสง แล้วก็มีเรื่องของเสี่ยสมพงษ์ด้วย นะครับเอาจริงนะคดีนี้ผมพูดบ่อยๆอยู่ว่าผมก็ ผมสนใจเสี่ยสมพงษ์เยอะเป็นพิเศษ นะครับอืมแต่แค่แบบว่า มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรให้พูดนะอืม มันก็เลยแบบว่าไม่มี ไลฟ์สดที่จะต้องแบบมานั่งพูดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะอัปเดตเป็นเป็นเรื่องเก่านะครับเป็นหลัก ในในช่วงนี้ ทีนี้ สิ่งที่ ดี เอส ไอ ทำได้นะครับผม นะครับไม่ใช่ว่า รื้อคดีให้มาเป็นคดีพิเศษนะครับอันนี้เท่าที่ฟังจากทนายเดชาทนายเดชาก็พูดใช่ไหมแล้วผมก็ลองสอบถามมา จากทีมงานที่เขาทำคดีนี่แหละก็เข้าใจแล้วอ๋อ คือ ดี เอส ไอ ไม่ได้รับคดีแตงโมเป็นคดีพิเศษนะครับทุกท่าน อืมอันนี้ได้รับการ ยืนยันมาแล้ว นะครับว่าไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ เอ่อแล้วคดีของพี่แตงโมนี่จะเดินหน้ายังไงมันจะเป็นไปในทิศทางไหน อืมต้องบอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยทำคดีนี้คือจะเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่บิดเบือน กระบวนการยุติธรรม นะครับ ที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับ นะครับเจ้าหน้าที่ทุกทุกฝ่ายทุกส่วนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อืม เอาผิดตำรวจที่ทำผิดพูดง่ายๆเป็นหลัก อ่าถ้าทำผิดนะต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับต้องรอ ดี เอส ไอ รวบรวมเอกสารพยานหลักฐานอะไรต่างๆทั้งหมด ส่วนคนบนเรือ นะครับ จะมีส่วนไหม ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ผิดคนบนเรือก็ ก็มีส่วนผิดถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่ผิด คนบนเรือก็ ก็รอด นะครับมันมันมีมันมีอยู่สองส่วนนะครับผมส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนของ เอ่อ คุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยเหมือนจะลอยตัวไปแล้วนะครับเพราะว่าคดีของเขาเนี่ยจบไปแล้วเพราะว่าเขารับไปแล้วว่าประมาท ในเรื่องของการขับเรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เอออันนั้นคดีแรกคดีที่สองก็กำลังดำเนินการอยู่มีทั้งหมดสี่คน นะครับ ที่อยู่บนศาลเนี่ยศาลของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับที่จะตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่จะถึงนี้ นะเอออันนี้ก็ก็ต้องรอรายละเอียด นะครับว่าคือสองคดีนี้มันจะสอดคล้องกันหรือเปล่า นะครับ การให้การบน บนศาลในการสืบพยานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม อของชุดแรกกับชุดสองชุดแรกก็คือสองคนชุดสองก็คือสี่คนนะครับ อันนี้แหละมันสำคัญมากๆเออก็จะเป็นประโยชน์ ให้กับทาง ดี เอส ไอ ด้วยนะผมว่าอย่างนั้น อืม อันนี้เรารอนะ นั่นแหละนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาเขาต้องทำ ไอ้ส่วนเรื่องหรือให้เป็นคดีพิเศษนี่ก็ ตัดเลยครับผมไม่มีแล้ว นะครับตอนแรกผมฟังทนายเดชาผมก็ก็คิดอยู่เอ๊ะตอนแรกลุงอัดแกก็บอกว่าเหมือนเหมือนมีโอกาสอยู่มันจะได้อยู่ หลังเมษาแกว่างั้นนี่ก็เข้าพฤษภาแล้วก็ ก็ยังเงียบอยู่ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรในในเรื่องนี้แต่พอผมได้ไปฟัง ผู้รู้มาก็อ๋อเข้าใจแล้วนะครับผมเขาจะเขาจะเน้นเรื่องเรื่องนี้แหละเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดนี่นะครับอืม ส่วนลงเรือก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าหลังหลังยี่สิบสาม นะครับน่าจะหลังยี่สิบสามเลย เออช่วงนี้ก็จะเงียบไปเลย นะครับคนที่จะไม่เงียบก็ บางแจ็คเขาก็งานเยอะนะช่วงนี้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาว่างเขาว่างเขาว่างเยอะมาก นะครับบางแจ็คเขาว่างเยอะแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะงานเยอะเขาก็แบบไม่ค่อยได้ว่างมาอัปเดต ก็จะเหลือใครล่ะเหลือพี่เอกนักรบไม้กระดกแหละที่แกแบบว่า ยังแบบคือแกเป็นคนพูดเก่งอะเนาะนะครับอืมจะจะไม่มีข้อมูลใหม่อะไรก็ใส่ใส่ข้อมูลเก่าได้หมดอยู่แล้ว นะครับเต็มแม็ก อืมก็จนกว่าคดีจะจบแหละผมก็ ก็ นำเสนอจนกว่าคดีของพี่แตงโมจะจบอันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังนะ นะครับก็ไม่ไม่ใช่ข้อมูลแบบลึกอะไรหรอกนะครับผม แต่ผมก็ รับฟังมาก็เลยอยากมาเล่าให้กับทุกท่านได้ทราบกัน นะครับเอามาอัปเดตให้ฟังบางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะไม่ ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงผมก็เอามาเล่าให้ฟังบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับก็เลยแบบเอามาคุยกันเพราะว่าผมก็ ไม่รู้จะไลฟ์สดอะไรอะนะมันถ้าไลฟ์แบบมันก็ มันต้องมีประเด็นคุยจริงๆอ่ะเออแต่เรื่องนี้ผมว่ามันสั้นๆอัปเดตสัก ไม่เกินสิบนาทีนะครับผมคุยกันไม่เกินสิบนาทีผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจบด้วยนะครับผม อืม เราก็ติดตามกันไปไม่อยากให้คดีของพี่แตงโมนี่เงียบนะครับ มีอะไรที่แบบพออัปเดตได้พอปั่นได้ปั่นให้เป็นกระแสนะครับผม เออก็ ก็นำมา มาลง นะครับให้กับทุกท่านได้ได้รับฟังได้ติดตามกัน ยังยืนยันว่าที่พึ่ง จะบอกว่าที่พึ่งสุดท้ายที่พึ่งเดียวมันก็ไม่มันก็ไม่เชิง นะครับแต่ถ้าไม่มีทีมของพี่ยักษ์แล้วก็ของ ดี เอส ไอ เนี่ยก็คือจบแล้วไม่มีทีมไหนที่จะทำแล้ว ต้องบอกว่ามีทีมเดียวเท่านั้นก็คือทีมของพี่ยักษ์ ดี เอส ไอ นั่นแหละ ถ้าไม่มีทีมนี้ จบ นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้จบแบบไปเลยนะมันก็จะเหลือ เอ่อทางทีมงานบ้านพระอาทิตย์ใช่ปะมันก็จะเป็นทางพวกอาจารย์บันเทพ คุณหมอธวัชชัย คุณอัจฉริยะแต่ว่า คือกลุ่มเนี้ยแต่แต่แต่อาจารย์มาเทศเนี่ยคือตัดออกไปเลยอาจารย์มาเทศเนี่ยเขาเป็นสื่อแกก็นำเสนออย่างเดียว นะครับแต่ตัวหลักๆเป้งๆเลยนะครับผมก็ต้องเป็นคุณอัจฉริยะแล้วก็หมอธวัชชัย นะครับพี่เอกราชแต่ว่าแต่ทำไมผมชี้หลักๆสองคนเพราะว่ามันมีการแบบฟ้องร้องกันต่อสู้คดีกัน นะครับผมแล้วคุณหมอธวัชชัยก็เป็นพยานเยอะหลายคดีว่าอย่างนั้น นะครับก็ฟ้องกับทางฝั่งคนบนเรือแหละ เออก็ แล้วก็คุณชัยวัฒน์อีกนะครับผมคุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นที่ปรึกษา ของคุณแม่แตงโมนั่นแหละนะครับผมตั้งแต่ยุคแรก ตอนนี้ก็แบบโอ้โหแบบ นัวเนียกันอยู่ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันมันพูดได้มากน้อยเพียงใดนะผมก็มาเล่าให้กับทุกท่านได้ทราบ พอประมาณแล้วกัน นะครับ แต่เห็นว่ามีอุ้ยมีก็มีคดีกันฟ้องกันกันหลายเรื่องอยู่นะ เออหลายเรื่องอยู่ นะครับเราเราก็รอเขาอัปเดตทีนึงแหละเวลาเขาแบบไปสืบพยานก็ลงขึ้นศาลเดี๋ยวข่าวเขาคงจะอัปเดตให้อยู่หรอก นะครับในเวลานั้นแล้วเราก็รอวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดพฤษภานี่แหละนะครับ อ่าก็เป็นคดีนี่แหละ นะครับแล้วก็เดือนมิถุนาอีก ก็โอ้ย ก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับทุกท่าน เออ ก็ผลเขาเรียกว่าเป็นเป็นผลพวงจากคดีพี่แตงโมนี่แหละเป็นผลพวงนะ อ่าไม่ใช่คดีหลัก นะคดีหลักตอนนี้ก็ยี่สิบสามพฤษภา นะครับสี่คน นะครับเอ่อจำเลยสี่คน ส่วนของ ดี เอส ไอ เนี่ยก็ เป็นคดีที่ เอาผิดเจ้าหน้าที่ นะครับผม ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ทำผิดนะต้องบอกแบบนี้ นะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกท่านอัปเดตกันประมาณนี้ผมก็ลงคลิป บางทีก็หกโมงแปดโมงสิบโมงแต่ถ้าหกโมงผมไม่ลงผมก็ลงแปดโมงไปเลยแปดโมงสิบโมงเที่ยงบ่ายสองบ่ายสี่อะไรอย่างเงี้ยบ่ายสี่โมงเย็น อะไรทำนองนี้นะครับผมสิบแปดนาฬิกาแล้วก็สองทุ่ม จะห่างกันสองชั่วโมงอะนะครับผมก็จะลงแต่ถ้าเกิดว่าช่วงแปดโมงไม่ได้ลงก็จะลงสอง ช่วงหกโมงเช้าไม่ได้ลงก็จะลงเป็นแปดโมงเช้าแล้วก็สิบโมงเช้าไปเลยนะครับประมาณนี้ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ